สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปของความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง 12 ราศีนะครับรอบประจำเดือนมิถุนายนหรือเดือน June 2020 หรือ 2563 นะครับและคลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศี Aquarius นะครับหรือราศีกุมนั่นเองนะครับขอต้อนรับชาวราศี Aquarius หรือราศีกุมและชาวทั้ง 11 ราศีนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านและ FC ทุกๆท่านเลยนะเข้าสู่เดือน June นะครับหรือเดือนมิถุนายนกันแล้วนะครับแล้วก็เป็นในช่วงของหน้าฝนกันด้วยนะแล้วก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าสถานการณ์ของบ้านเมืองเนี่ยตอนนี้ก็ได้ผ่อนคลายไปมากแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคู่รักก็คงจะได้เจอกันนะครับแล้วก็ได้มีความสุขได้พบปะเจอได้สนทนากันนะครับก็หวังว่า ความรักของคุณนะครับคงจะมีความสุขนะครับแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นในเรื่องทางด้านอุปสรรคนะแล้วก็ยังไงในเดือนนี้ให้รักษาสุขภาพด้วยนะครับขณะนี้คุณอยู่ในช่อง Channel ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man โดยผม Tarot Man นั้นดำเนินรายการอยู่นะยังไงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับ Tarot Man ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับ Tarot Man มากๆเลยนะที่จะผลิตผลงานที่มีคลิปที่มีคุณภาพออกมาสู่สายตาท่านผู้ชมและชาวทั้ง 12 ราศีต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็น Pick a Deck หรือว่าจะเป็น ทำนายดูชะตาความรักความสัมพันธ์ของ 12 ราศีในรอบของรายเดือนนะครับทุกๆเดือนนะแน่นอนครับว่าสำหรับในเดือนนี้เราก็ นำเสนอนะครับ Lord of Attraction Tarot นะครับในการอ่าน Reading Tarot นะครับแล้วก็ The Psychic Tarot Oracle Card ซึ่งจะมา clarify นะครับให้กับชาวราศี Aquarius หรือราศีกุมทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วรอบประจำเดือนมิถุนายน 2020 หรือ 2563 ได้แม่นยำนะครับโดยการผ่านยานแท่งผลึกหินออนิกสีดำแล้วก็แท่งผลึกควอตซ์ใสสีขาว rose quartz สีชมพูแล้วก็ป้ายความโชคดีของความรักที่วิหารประเทศญี่ปุ่นนะครับจะมาส่งพลังอำนาจให้กับ Tarot Man ในการทำนายดวงชะตาความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมหรือราศี Aquarius ทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยได้อย่างแม่นยำชัดเจนและตรงใจกับชาวราศีกุมนะเดี๋ยวผมจะเอากับคนโสดก่อนละกันนะครับเดี๋ยวทำนายให้คนโสดก่อนนะดังนั้นคนโสดเดี๋ยวคุณนึกถึงตัวเองนะครับแล้วก็อธิษฐานในใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่ Lord of Attraction Tarot เนี่ยจะบอกอะไรเกี่ยวกับความลับความสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้ว่าคุณจะมีใครเข้ามาชอบไหมหรือว่าจะมีความรักเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับดังนั้นอธิษฐานจิตร่วมกันกับ Tarot Man นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว Tarot Man ตัดให้ 3 กอง ขอให้ชาวราศีกุมภ์คนที่ยังโสดหรือ Aquarius คนที่ยังโสดนั้นโชคดีนะ ในเดือนนี้ก็ขอให้คุณพบเจอใครดีนะครับ เดี๋ยวผมเลือกพลังงานให้ 3 ใบ โอเค ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าในเดือนนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงนะครับ ในเดือนนี้คุณจะได้เจอใครที่คุณถูกตาต้องใจไหมนะครับ อำนาจของ Lord of Attraction Tarot จาก Reading แล้วก็ Clarify ให้คุณนะครับ อำนาจ Energy ใบแรกก็คือขึ้นมาเป็น King of Pentacles ก็คือเป็นไพ่ราชาเหรียญนะ อ่ะเป็นไปได้ตั้งแต่วันที่1ถึง10 ของเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยชาวราศี กุมภ์หรือราศี Aquarius เนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องของการคบคิดในเรื่องของเกี่ยวกับชีวิตตัวเองนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือเงินทอง หรือการทำมาหากินหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการงานก็แล้วแต่นะที่คุณกำลังจะ มี plan นะครับหรือว่ากำลังคิดอาจจะขยับขยายอะไรไหมหรือว่าจะมีเกณฑ์ในการมองหางานใหม่หรือเปลี่ยนงานนะครับหรืออาจจะคาดหวังในเรื่องของการเงินก็เป็นไปได้ดังนั้นชาวราศี Aquarius หรือราศีกุมเนี่ยในช่วงวันที่1ถึง10เนี่ยการเงินของคุณค่อนข้างดีนะไม่ว่าคุณจะมีการคาดหวังในเรื่องการเงินหรือเรื่องใดๆเนี่ยนะครับก็จะมีสิทธิ์ในการสมหวังแล้วก็ส่วนมากจะสมหวังมาด้วยมันสมองของตัวคุณเอง แล้วก็ความคิดแล้วก็ความสามารถของตัวคุณเองนะครับดังนั้นในเดือนนี้นะครับตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยชาวราศี Aquarius หรือราศีกุมภ์คนที่ยังโสดเนี่ยคุณก็ค่อนข้างจะมีความเอาใจใส่ตัวเองพอสมควรนะครับหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีการพบปะเจอใครที่เป็นคนสูงอายุมากกว่าคุณก็เป็นไปได้นะอาจจะประมาณสัก 5 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็เขาคนนี้เป็นคนที่หรือว่าเธอคนนี้เป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีด้วยนะคุณก็ค่อนข้างจะมีความสนใจหรืออาจจะรู้จักในลักษณะของฐานะของลูกค้าของคุณนะครับหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เข้ามาจีบก็ได้ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าเขาหรือเธอนั้นเป็นคนที่มีในเรื่องของทางด้านฐานะในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยค่อนข้าง stable หรือค่อนข้างจะมีความมั่นคงอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นไพ่อิทธิพลของ King of Pentacles เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการสนใจหรือว่ากำลัง ขมักเขม้นนะครับหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอยากให้มันลุล่วงแล้วก็มีความสำเร็จและที่สำคัญมันก็จะมีความสำเร็จนั้นรออยู่กับคุณนะดังนั้นก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้มานะครับเดี๋ยวเรามาดูในพลังงานของตัวที่ 2 กันนะครับว่าตัวที่ 2 ขึ้นอะไร โอเค Five of Pentacles นะครับเป็นไพ่5เหรียญอ่ะค่อนข้างเด่นชัดนะครับว่าคุณอาจจะได้เจอใครแล้วนะในรอบของเดือนนี้นะครับแล้วก็เป็นไปได้ด้วยนะครับว่าเขาหรือเธอนั้นก็อาจจะชอบคุณด้วย มันเหมือนกับกามเทพนะครับเหมือนกามเทพแผงสอนให้คุณในจิตใจนะทำให้คุณนั้นมีหัวใจที่พองโตเป็นสีแดงหรือสีชมพูนะครับก็เป็นไปได้นะว่าชาวราศีกุมหรือราศีอควาเรียสคุณที่ยังโสดเนี่ยคุณอาจจะได้เจอใครที่สูงอายุกว่านะครับแล้วก็อาจจะมีการสานความสัมพันธ์ด้วยตั้งแต่วันที่ 11 ไปถึง 20 นะครับหรือตั้งแต่ในช่วงวันที่ 10 ไปแล้วเนี่ยของเดือนมิถุนายนนะมีเกณฑ์ในการสานความสัมพันธ์อาจจะมีเกณฑ์ในการออกเดทซึ่งกันและกันมีการทำความรู้จักหรือพูดคุยซึ่งกันและกัน ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับดังนั้นใครที่ยังโสดมานานนะชาวราศีกุมหรือ Aquarius นะครับคุณที่ยังโสดเนี่ยคุณก็มีเกณฑ์จะได้พบปะคนรู้ใจ หรืออาจจะมีใครเขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยอาจจะเข้ามาชอบคุณก็ได้นะครับในเดือนนี้จึงเป็นเดือนที่ดีที่คุณควรจะเปิดรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆเข้ามา หรือบุคคลที่เป็นบุคคลดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะครับพลังงานตัวที่ 3 ขึ้นมาเป็นไพ่ The Fool นะครับ โอเค ก็อาจจะมีเกณฑ์ในการท่องเที่ยวด้วยกัน หรือมีเกณฑ์ในการพบปะเจอกัน หรือว่าออกเดทด้วยกันนะครับ บางคนอาจจะรู้จักกัน อาจจะมีเกณฑ์ในการได้ไปพบปะเจอกันนะครับ มีเกณฑ์ว่าเขาหรือเธอนั้นจะเดินทางมาหาคุณ หรือคุณนั้นอาจจะเดินทางไปหาเขาหรือเธอนะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างจะมีความสนุกคึกคักอยู่พอสมควรนะก็คือหมายความว่าคุณกับเขาอาจจะมีเคมีที่มันตรงกันนะครับ มีคำสนทนาอะไรที่มันคล้ายกัน มีความเป็นตัวของตัวเองที่มันคล้ายกันอะไรประมาณนี้ คุณอาจจะชอบอะไรหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน มันจึงทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหรือคุณกับเธอนั้นเปิดเผยนะครับสำหรับชาวราศี Aquarius หรือราศีกุมภ์คนที่ยังโสดอยู่นะ ดังนั้นเป็นไปได้ว่าคุณจะได้พบปะเจอนะครับ แต่ความสัมพันธ์นั้นยังคงต้องใช้เวลาในการที่จะต้องคบหาดูใจกันไปก่อนนะครับ เพราะว่าถึงจะมีเกณฑ์ในเรื่องของความรักความ attractive ความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย แต่มันยังก็ไม่การันตีว่ามันจะเป็นความรักที่เป็น true love หรือว่าเป็นรักแท้นะครับ ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ ตัวคุณแล้วก็ตัวเขาหรือเธอด้วยที่ว่าเขาหรือเธอนั้นจะมีความจริงจังหรือซีเรียสในความสัมพันธ์ขนาดไหน แต่ว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยเป็นช่วงของการคบหาดูใจกัน ดังนั้นก็ขอให้คุณนั้นจงใช้ความจริงใจนะครับ แล้วก็ใช้ในเรื่องของความเป็นตัวของตัวคุณเองเนี่ยในการที่จะรู้จักเขาหรือเธอนะครับ แล้วก็ open mind เปิดสมองเปิดทัศนคตินะครับทำให้ยอมรับในหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะ ดังนั้นเป็นไปได้สูงเลยนะครับว่าชาวราศีกุมหรือราศีอควาเรียสคนยังโสดเนี่ยตั้งแต่วันที่ 10 ไปแล้วเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะเจอคนรู้ใจนะไม่ว่าเขาหรือเธอจะเข้ามาจีบคุณหรือคุณจะเข้าไปจีบเขาก็แล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่ แต่ความสัมพันธ์จะมีการเริ่มต้นและพัฒนากัน และอาจจะมีเกณฑ์ในการพบปะเจอกันด้วย หรือมีเดทกันอะไรประมาณนี้นะครับในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้นะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ The Psychic Tarot Oracle Card กันบ้างว่าจะ clarify นะครับอะไรให้กับชาวราศี Aquarius หรือราศีกุมคนที่ยังโสดในรอบเดือนมิถุนายนนี้นะคุณได้ไพ่นะครับใบหมายเลข2นะครับอ่านว่า intrusion นะครับ intrusion มันบอกนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของ เขาเรียกว่าความหยั่งรู้หรือจิตสังหรณ์ของคุณนะมันเป็นพลังพิเศษซึ่งมีอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วนะครับดังนั้นใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณในรอบของเดือนนี้เนี่ยชาวราศีกุมหรือ Aquarius คนที่ยังโสดเนี่ยคุณสามารถที่จะสัมผัสได้จาก supernatural หรือลางสังหรณ์หรือ intuition ของคุณนะครับก็คือการหยั่งรู้ของคุณเองว่าเขาหรือเธอนั้นพอที่จะไปกับคุณได้ไหมหรือคุณจะมีความรู้สึกอะไรที่พิเศษหรือมีลางสังหรณ์อะไรที่พิเศษพิเศษนะครับซึ่งคุณก็สามารถที่จะหยั่งรู้จิตใจหรือความรู้สึกนึกคิดของเขาหรือเธอที่จะเข้ามาหาคุณในรอบเดือนนี้ได้ดังนั้นคุณเองนั้นด้วยความที่เป็น intuition นะครับคุณอาจจะรู้หรือหยั่งรู้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็นิสัยของคนที่เข้ามาหาคุณในเดือนนี้นะที่จะเข้ามาชอบพอนะครับดังนั้นใครจะเป็น soulmate ไหมหรือว่าจะไปกันได้นานไหมหรือไม่ใช่ soulmate คุณเองก็จะรู้ได้เมื่อคุณรู้ได้แล้วนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วครับว่าคุณจะสานต่อหรือคุณจะ go on หรือคุณจะ move on นะหรือคุณจะไปจากเขาไปจากเธอหรือว่าคุณยังคง สานต่อดังนั้นในเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะเปิดใจนะครับในการที่คุณจะรู้จักใครสักคนหนึ่งและคุณก็สามารถที่จะมี intuition หรือว่าความหยั่งรู้ได้ว่าเขาหรือเธอนั้นเป็นคนที่ดีสำหรับคุณหรือไม่นะครับยังไงก็ขอให้ลองเปิดใจในการคบกันดูนะยังไงก็ลองเสี่ยงดูนะครับก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดนะครับยังไงถ้าเกิดดีก็คบกันไปแต่ถ้าไม่ดีเราก็ไม่ต้องคบกันนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขึ้นมาที่คุณจะต้องไป continue โดยเฉพาะถ้าคุณรู้ว่าเขาหรือเธอนั้นมีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยคุณก็ควรจะไม่ยุ่งอยู่แล้วนะครับนะดังนั้นในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณสามารถที่จะหยั่งรู้ได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นจากจิตใต้สำนึกของคุณเองหรือว่าจิตจากพลังจิตหรือจิตสังหรณ์หรือ supernatural หรือเขาเรียกว่า sixth sense นะครับในตัวของคุณเองนะดังนั้นก็ขอให้ชาวราศี Aquarius หรือราศีกุมภ์คนที่ยังโสดนั้นมีความโชคดีแล้วก็เจอคนที่ใช่ละกันยังไงก็ขออวยพรให้ละกันนะครับเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกับชาวราศีกุมภ์หรือราศี Aquarius คนที่มีคู่อยู่แล้วนะไม่ว่าคุณจะคบกันในสถานะไหนก็ตามนะครับจะอยู่ด้วยกันก็ดีหรือว่าจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานด้วยกันจะคบกันไปไปมาๆหรือเพิ่งรู้จักกันหรือรู้จักกันมานานแล้วก็แล้วแต่ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคราวนี้เดี๋ยวเราให้ไพ่ Lord of Attraction Tarot เนี่ยมา reading ให้คุณนะครับให้คุณนึกถึงหน้าคนรักของคุณนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักของชาวราศี Aquarius หรือราศีกุมภ์คนที่มีคู่อยู่แล้วนั้นในเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับตัดให้3กองขอให้ชาวราศี Aquarius หรือราศีกุมภ์คนที่มีคู่อยู่แล้วในรอบเดือนนี้ขอให้คุณได้พลังงานไพ่ดีๆเข้ามานะครับในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ Tarot Man เลือกให้3ใบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์หรือราศี Aquarius คนที่มีคู่อยู่แล้วนะ จะเป็นเดือนที่หวานแหววหรือว่า sweet ไหมนะครับเดี๋ยวมาดู energy แรกกันเลย energy แรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Star ครับโอเคเลยนะตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณจะมีความสบายอกสบายใจนะครับกับตัวของคุณเองหรือแม้กระทั่งคุณกับคนรักในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับนะและส่วนมากเนี่ยคุณจะค่อนข้างจะเอาใจใส่แล้วก็ค่อนข้างจะมีความสบายใจให้กับตัวเองซะมากกว่านะฮะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงของต้นเดือนเนี่ยคุณจะรู้สึกถึงความผ่อนคลายนะครับแล้วก็การปล่อยวางแล้วก็การสบายใจหรือการไม่กังวลอะไรมากมายถ้าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักก็ไปกันเรื่อยๆนะครับไม่อาจจะไม่ค่อยหวือหวาอะไรนักแต่ก็ยังรักกันมั่นคงอยู่นะครับแล้วคุณเองก็อาจจะมีความเชื่อหรือมีความหวังในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย บางคนที่โกรธกันหรือเป็นประเด็นกันนะครับตั้งแต่ต้นเดือนคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการกลับมาคืนดีหรือว่ามีเกณฑ์ในการเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนรักของคุณได้นะใครที่โกรธกันไปนะครับก็เป็นไปได้ว่าคนรักเก่าของคุณจะกลับมาหรือคนรักที่โกรธกันจะกลับมานะครับแล้วก็อาจจะมาสานความสัมพันธ์แล้วก็เริ่มต้นในเรื่องความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันมีความมั่นคงมากขึ้นตัวคุณเองนั้นก็จะมองโลกในแง่ดีหรือ optimistic มากขึ้นหรือมองโลกในแง่ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็คิดเป็น positive ด้วยดังนั้นความรักความสัมพันธ์ของคุณนะครับกับคนรักของคุณนะราศี Aquarius ในช่วงต้นเดือนก็ไม่ได้มีอะไรมากมายถือว่าไปได้พลังงานตัวที่2ที่ได้ก็คือ Seven of Swords นะครับบ่งบอกถึงแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ โอเค ดังนั้นความรักความสัมพันธ์ที่มีประเด็นกันหรือมีปัญหากันนะครับ ก็ขอให้คุณนั้นมีความอดทนสักนิดหนึ่งนะ เพราะว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เนี่ยมันรอคุณอยู่แล้ว ดังนั้นทุกๆการตัดสินใจการอดทนหรือการรอคอย การประนีประนอมการให้อภัยกันนะครับ จึงเป็นผลดีนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดผลที่ดีสำหรับคุณ ดังนั้นคุณจงจะมีการตัดสินใจในลักษณะของความเป็น positive หรือเป็นในแง่บวกมากกว่าที่คุณจะตัดสินใจในแง่ลบนะครับ พยายาม continue ในเรื่องของ relationship หรือความสัมพันธ์ต่อกันนะ และทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้น เพราะว่าคุณสองคนนั้นก็อาจจะคบกันมานาน โดยเฉพาะคู่ที่คบกันมานานนะครับ คุณเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ใช่ไหมครับ ดังนั้นขอให้คุณ continue ยังคงอดทนอยู่นะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีเกณฑ์ในการสำเร็จ หรือว่าเรื่องอะไรที่มันร้ายๆนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยเดี๋ยวให้เวลาในการเยียวยาจิตใจหน่อย หรือว่าเยียวยาในปัญหาหรือประเด็นที่มันเป็นอยู่นะครับไม่ว่าคุณจะแก้ไขมันไม่ได้ก็แล้ว แต่ก็ขอให้เวลานั้นเป็นตัวเยียวยาและทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะกลับมาหาคุณ แล้วก็สามารถที่จะเคลียร์ปัญหา แก้ไขปัญหาได้ แสงสว่างรออยู่ข้างหน้า ดังนั้นก็ขอให้คุณ continue ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะเป็นประเด็นที่ว่าคนที่อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณช่วงกลางๆเดือนไปแล้วหลังวันที่ 15 ถึงวันที่ 30 คุณก็มีเกณฑ์จะเจอคนรักของคุณด้วย หรือคนรักของคุณนั้นจะมีเวลาแล้วก็ให้เวลากับคุณมากขึ้นนะครับ และใบที่ 3 ขึ้นมาเป็น Queen of Cup นะครับราชินีถ้วยนะฮะ โอเค อันนี้ผมบอกไว้เลยนะ มันเป็นไพ่ของการเกิดใหม่นะครับ คุณจะเห็นว่าเด็กอยู่ในท้องนะครับ สำหรับชาวราศีอควาเรียสหรือราศีกุมหลาย ๆ เปอร์เซ็นต์นะหลาย ๆ คู่นะครับ คุณเองกับคนรักของคุณนะอาจจะ สำหรับสุภาพสตรีแล้วกันนะครับ ในกรณีว่าชาวราศีอควาเรียสหรือว่าราศีกุมสุภาพสตรีมีเกณฑ์จะตั้งครรภ์สูงมากนะครับกับคนรักของคุณนะฮะ อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีใจ เป็นเรื่องที่น่าดีใจ หรืออาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆ สิ่งใหม่ ๆ ก็ได้สำหรับคู่ที่เป็นประเด็นซึ่งกันและกันนะครับ ทายว่า ชาวราศีกุมหรือชาวราศีอควาเรียสท่านหญิงเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ในการที่มีน้องหรือมีบุตรอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ข่าวคราวที่น่ายินดีนะ หรือว่าถ้าเกิดใครมีประเด็นมีปัญหากันก็จะมีเกณฑ์ในการกลับมาคืนดี แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ดังนั้นถือว่าในเดือนนี้เป็นเดือนดีมากเลย นะเป็นเดือนที่ดีมากๆนะครับ คุณอาจจะได้ข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะสำหรับคู่ที่คบกันมานานเบื่อๆเซ็งๆกับความสัมพันธ์นะครับ ในเดือนนี้คุณอาจจะมีบุตรก็ได้ หรือในเดือนนี้คนรักของคุณจะมีเกณฑ์ในการหันมาปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆ จนคุณเองก็รู้สึกเซอร์ไพรส์เหมือนกันหรือรู้สึกแปลกใจนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 30 ของเดือนมิถุนายนนี้นะ ดังนั้นความสัมพันธ์โดยรวมเนี่ยถ้าดูแล้วในโดยรวมเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนักนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของปัญหาในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าคนรักของคุณไม่ได้ดั่งใจบ้าง หรือสิ่งที่คุณคาดหวังกับคนรักอาจจะยังไม่ได้ในตอนนี้ แต่หลังจากวันที่ 15 ถึงวันที่ 30เนี่ยมันถึงจะมีความสำเร็จ หรืออะไรที่คุณรอคอยนั้นจะสำเร็จนะครับในเรื่องของความรักนะ ดังนั้นคู่ที่เป็นประเด็นหรือคู่ที่โกรธกันก็จะมีเกณฑ์ในการคืนดีกันด้วย แล้วก็ดูไว้นะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์หรือราศีอควาเรียสท่านหญิงนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คุณมีเกณฑ์จะตั้งครรภ์ในช่วงตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 30 ของเดือนมิถุนายนนะครับ แล้วก็มันก็เป็นเรื่องข่าวดีนะดังนั้นเรามาดูกันนะครับว่าชาวราศีกุมหรือ Aquarius ท่านหญิงเนี่ยจะ ตั้งครรภ์กันหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นไพ่ของการตั้งครรภ์เด่นชัดเลยก็คือ Queen of Cup นะฮะแล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนั้นดีขึ้นมากๆและคนรักของคุณนั้นจะดีใจมากๆเลยนะแต่อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีประเด็นหรือมีปัญหาก็จะมีการเริ่มต้นใหม่หมดเลยดังนั้นคุณก็ให้โอกาสกับคนรักของคุณได้แล้วกันดังนั้นในเดือนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักจึงไปได้สวยนะครับดังนั้นขอให้คุณอย่าคิดเป็น negative หรือว่าอย่าคิดมากนะครับหรือว่าอย่าไปมโนอะไรเยอะก็ขอให้คุณทำตัวตามสบายแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ The Psychic of the Tarot Oracle Card ว่าจะ clarify นะครับอะไรให้กับชาวราศีกุมหรือราศี Aquarius คนที่มีคู่อยู่แล้วนะ ใบสวยมากๆใบที่ 5 อ่านว่า Wisdom นะครับ Wisdom บ่งบอกถึงความฉลาด นะ ความสามารถของตัวคุณเองความฉลาด The Wisdom นะครับ นะดังนั้นบอกได้เลยนะครับว่าในความรักครั้งนี้ชาวราศีกุมหรือราศี Aquarius คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของการ control ในเรื่องความสัมพันธ์ในทิศทางที่จะให้มันดีหรือไม่ดีได้เลย มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองคุณรู้วิธีนะครับที่ว่าจะต้องทำยังไงทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นดีขึ้น อย่างอาทิเช่นนะครับถ้าคุณเป็นคนที่มีอีโก้สูงคุณอาจจะมีการลดอีโก้ลงมาและทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนั้นเข้ากันได้หรือว่ายอมกันได้แต่มันขึ้นอยู่กับที่คุณนะครับว่าคุณนั้นจะยอมที่จะทำหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ฉลาดในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่แล้วและคุณก็เป็นคนที่รู้ดีด้วยนะครับในเรื่องของอุปนิสัยของเรื่องคนรักของคุณว่าคนรักของคุณนั้นชอบอะไรไม่ชอบอะไรและเขาหรือเธอนั้นเป็นคนยังไง แต่มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณนั้นจะสานความสัมพันธ์ต่อหรือเปล่านะครับถ้าคุณคิดว่าคุณฉลาดคุณก็ควรจะดำเนินวิถีแนวทางในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในแบบฉบับที่คุณเป็นในแบบฉบับที่ทำให้คุณสองคนนั้นไม่มีปัญหากันนะครับขอให้คุณคลิกนิดเดียวแล้วก็เปลี่ยนนิดเดียวนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นเพราะว่าอำนาจของ The Wisdom จะอยู่กับคุณเนี่ยค่อนข้างมาตลอดนะครับดังนั้นคุณรู้ว่าปัญหามันจะต้องจัดการยังไงจัดแจงยังไงนะมันจะต้องแก้ไขยังไงเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะขึ้นอยู่ที่คุณซะมากกว่า นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระทำการตัดสินใจอะไรประมาณนี้นะแต่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าจะมีข่าวดีในการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือมีสมาชิกใหม่เข้ามาในชีวิตของคุณกับเขานะครับหรือคุณกับเธอนะดังนั้นเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ดังนั้นเมื่อคุณรู้แบบนี้แล้วนะครับคุณก็ต้องคิดแบบว่าเป็นการไกลแล้วก็คิดเป็นแบบชาญฉลาดนะครับให้กับตัวคุณเองแล้วก็ตัวคนรักของคุณเองด้วย ดังนั้น คิดมากๆนะครับแล้วก็ คิดดีๆนะแล้วก็ใช้เวลาในการคิดไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเร่งรีบเพราะว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความสามารถที่จะจัดการในเรื่องปัญหาในการแก้ไขได้แล้วก็บอกไว้เลยนะครับว่าเดือนนี้จะเป็นมีเป็นลักษณะของเดือนที่เป็นข่าวดีของคุณกับคนรักคุณ นะคนรักของคุณกับคุณนั้นจะมีข่าวดี การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่หรือการเริ่มต้นของชีวิตใหม่นะครับที่จะมีเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณกับเขาหรือคุณกับเธอ ดังนั้นเตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วยนะดังนั้นความสัมพันธ์นี้ถือว่าคุณสามารถที่จะ control และก็สามารถที่จะ continue ความสัมพันธ์ให้เป็น long term หรือว่าให้มันยาวนานในเรื่องของ relationship ได้หรือความสัมพันธ์ได้นะครับยังไงผมก็ขออวยพรให้ชาวราศีกุมหรือราศีอควาเรียสคนที่มีคู่อยู่แล้วนั้น ประสบความโชคดีนะครับแล้วก็คาดหวังเรื่องอะไรไว้ก็ขอให้คุณนั้นสมหวัง บางคู่อาจจะเป็นในเรื่องของการแต่งงาน หรือการที่จะมาจับเข่าคุยกันในเรื่องการที่จะใช้ชีวิตในเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน หรือว่าการจะแต่งงานร่วมกันนะครับอาจจะเป็นประเด็นนั้นก็ได้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับนี่คือภาพโดยรวมนะครับของคำทำนายของชาวราศีอควาเรียสหรือราศีกุมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วรอบประจำเดือนมิถุนายน 2563 หรือ 2020 นะครับแน่นอนว่าเป็น general reading ดังนั้น Tarot Man ก็ขอให้คุณนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะครับหรือไปดราม่าอะไรมากมายนะบางครั้งมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีพลังงาน energy ที่มีความดึงดูดที่มันตรงกัน คุณก็สามารถที่เอาไปปรับประยุกต์ใช้แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ความรักของคุณได้ แต่ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ยังไม่สามารถแก้สถานการณ์ความรักได้ ไม่ว่าจะเป็นราศีกุมหรือชาวทั้ง 11 ราศีหรือท่านผู้ชมที่อยู่ในช่องนี้นะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามา add ไลน์ได้นะครับ มาจองคิวกันนะในการดูส่วนตัวซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ว่าจะโทรศัพท์เข้ามาหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาหรือแม้กระทั่งคุณจะพิมพ์ไปที่ดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man ที่ Facebook นะครับคุณก็จะเจอกิจกรรมของ Tarot Man นะก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาจองคิวกันได้ แล้วถ้าเกิดคุณจองคิววันนี้ คุณก็จะได้รับดูดวงในวันนี้เลยนะครับ เพราะส่วนมาก Tarot Man นั้นจะไม่ค่อยเอาคิวไปอีกวันหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดเนื่องจากถ้าคิวเยอะจริงๆเนี่ย ก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยละกันนะ ยังไงก็โทรเข้ามานะครับ สนใจก็โทรเข้ามาเลยนะ แล้วผมจะให้เข็มทิศแนวทาง guideline ที่คุณนั้นอาจจะไม่เชื่อก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นการ พบหาทางออกหรือค้นหาทางออกที่มันดีกว่านี้นะ ถ้าเกิดกรณีว่าความรักของคุณกับคนรักของคุณมีความสับสนและตัวคุณเองนั้นก็ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจทำยังไง ยังไงก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ก็มาโทรมาจองคิวหรือ add ไลน์มาจองคิวกันนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในเดือนหน้านะสำหรับชาวราศีกุมหรือราศีอควาเรียสว่าในเดือนหน้าเข้าสู่เดือน July หรือเดือนกรกฎาคมว่าความรักของคุณกับคนรักของคุณ ไม่ว่าคนโสดหรือคนมีคู่อยู่แล้วมาดูว่าความสัมพันธ์นั้นจะขึ้นทะยานทะลุ100 องศาหรือเปล่า จะมีความร้อนขนาดไหน หรือว่าเป็น warm medium medium นะครับ หรือว่าจะเป็นใน frozen หรือว่าจะจุดเยือกแข็งขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระดับเลเวลของความรักระหว่างคุณกับคนรักของคุณ หรือแม้กระทั่งคนโสดของชาวราศีอควาเรียสหรือราศีกุมนั้นเป็นยังไงในเดือนหน้า เดี๋ยวเราก็ดูต่อไปนะครับ ในเดือนนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับ Tarot Man อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะเป็นความกำลังใจให้กับ Tarot Man ที่จะผลิตผลงานที่มีคุณภาพสู่สายตาชาวทั้ง 12 ราศีและท่านผู้ชมทุกท่านด้วย ขอกราบขอบคุณทุกๆคำคอมเมนต์นะครับแล้วก็กราบขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับให้กับโทโนแมนแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะชาวราศีกุมนะครับมาดูกันว่าชาวราศีกุมจะเป็นยังไงบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในรอบเดือนหน้าแต่สำหรับเดือนนี้ขอให้เป็นเข็มทิศแนวทางแล้วเอาไปปฏิบัติใช้นะครับแล้วขอให้คำทำนายนั้นจงแม่นยำกับทุกๆท่านที่เกิดชาวราศีกุมหรือราศีอควาเรียสทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่ด้วยนะครับยังไงก็ประสบความสำเร็จเรื่องความรักรักษาสุขภาพมีความสุขนะครับแล้วเราเจอกันใหม่ในเดือนหน้าครับชาวราศีกุม รักษาสุขภาพนะครับ รักนะครับชาวราศีกุม สวัสดีครับ